สวัสดีค่ะคุณเปิดเผย โอ้โห งานใหญ่มากเลย จริงใจนำกรมธรรม์ประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกมาให้ค่ะ
โอเคเลย ช่วยแจ้งรายละเอียดความคุ้มครองให้ผมฟังอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ กรมธรรม์ให้ความคุ้มครอง หากเกิดเหตุไม่คาดฝันจากความประมาทของเราหรือทีมงาน เช่นลูกค้าสะดุดล้ม หรือการรื้อถอนที่อาจจะทำให้ทรัพย์สินผู้ให้เช่าสถานที่เสียหาย
แล้วถ้าลูกค้าบาดเจ็บ หรือทำของคนอื่นเสียหายล่ะครับ
กรมธรรม์นี้คุ้มครองทั้งค่ารักษา หากมีคุณบาดเจ็บ เจ็บป่วย หรือถึงขั้นเสียชีวิต รวมถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก
ขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะ ให้งานของคุณราบรื่น ไร้กังวลนะคะ ก่อนซื้อประกันภัยทุกครั้ง โปรดซื้อกับตัวแทนที่มีใบอนุญาต และบริษัทประกันภัยที่น่าเชื่อถือ อย่าเห็นแก่เบี้ยประกันภัยที่ราคาถูก และความคุ้มครองสูง โดยไม่ทราบบ้างเงื่อนไขความคุ้มครองของกรมธรรม์ด้วยความปรารถนาดีจากมิตรแท้ประกันภัย ทีมงาน เอ็ม ที สี่ ทับ ยี่สิบสาม รับสมัครทีมงานขาย เรียนฟรี สอนฟรี ให้คุณเป็นมืออาชีพ ติดต่อครูพี่ตุ้มได้เลยนะคะ